ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
วันนี้นะครับเป็นเทปพิเศษนะครับเราพาลูกทัวร์นะครับมากับ EPP มาตะลุยกันที่ ฝรั่งเศสบองชู วันนี้เป็นปราสาทเชนองโชนั่นเรียกยากมากที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะออกเสียงแบบว่าอาจจะโชโชบิสบสวีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้จะเข้าไปดูพระราชวังชมบ่อเขาเรียกว่าชองบ่อครับแต่ว่าผมจะเรียกว่าชมบ่อเพราะว่ามันง่ายดีว่ามาชมบ่อ ตอนนี้ผมก็พาหนุ่มสาวทัวร์นะครับมาอยู่หน้าประตูชัยนะกรุงปารีสแล้วก็ซื้อน้ำผลไม้มาดื่มฉลองกันนะฮะกับถ้วยของ EPP พร้อมไหมจ๊ะพร้อมอ้าว Cheers
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
ช่วงนี้ติด iPad เหลือเกินชอบช้อปปิ้งในเว็บเหลือเกินโอ้ลืมบอกคุณผู้ชมไปจะมีดารามาเยี่ยมบ้านผมบิ๊กทองภูมิในวันพรุ่งนี้ <laughs> ผมก็เลยต้องมาเช็คดูก่อนว่าจะทำอะไรเขากินดีได้ข่าวว่าอยากกินแบบแนวพะแนง <laughs> ดูในตู้เย็นซิมีอะไรเย้ ใครกินหมดตู้เย็นเนี่ยไม่เหลือสักอย่างเลยอ่ะโอ้โหเรียบเลยโอ้ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีช็อปออนไลน์ทั้งของสดของแห้งของใช้มีทุกอย่าง <laughs> นี่ไงอยากได้อะไรติ๊กเลยนี่ติ๊กชีโร่ติ๊กกัญญรัตน์ติ๊กเจษฎาพรส่งถึง4 ทุ่มด้วยงั้นเอาแค่ 11 โมงพอเพราะดารามา 11 โมง <laughs> พรุ่งนี้รอรับของจบ โอ้ยมาส่งของสุดยอดเลย 11 โมงเป้ง โอ้ไหนไหนเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
รับรองของใหม่สดเสมอครับ
โอ้โหโอ้ยนี่รถควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยเหรอโอ้ยเย็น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 ไหนไหนของที่สั่งอ่ะ โอ้ยนี่ไง หมูใช่เลยพริกแกงเฮ้ย ตายน้องอันนี้พี่ติ๊กเกินทำไงอ่ะ
คืนได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อเหรอโอ้ยงั้นฝากคืนเลยถ้างั้นเอาของไว้ในบ้านเลยนะเอ้ย หุยรถเขาดีจริงๆ ยิ้มไปรับดาราหน่อย
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
โอ้ยบิ๊กนี่นัดไม่เป็นเวลาเลยว่ะโอ้ยแล้วจะทำกับข้าวอีกว้ายเฮ้ยโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พี่ตีอ้วน ผมอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยพี่หายไปไหนมาตั้งนานหูผมรอเนี่ยเตรียมจานเตรียมของจนเตรียมเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เอ้าก็ขับรถไปรับแกปากซอยแกนะพี่ปากซอยไง
เอ้าก็ผมรอพี่ที่ปากซอยตั้งนานไม่เห็นพี่มาสักทีผมก็ถามเขาเอาบ้านพี่ตี๋อ้วนอยู่ไหนอยู่นี่ผมก็เลยเดินเข้ามาเนี่ย
เอาแล้วนี่จัดของเสร็จแล้วเหรอ
ผมก็เลยเอ้าเห็นของเขิงอะไรผมก็เลยเตรียมให้เสร็จเลย
โอ้ยดีมากเป็นคนดีมากแม่รูปหล่อใจดีนี่เดี๋ยวจะทำนี่ดีกว่าหมูย่างซอสพะแนงขั้นต้นนี่เราก็เอาหมักก่อน
ผมอยากรู้มากเลย
น่าจะรสชาติว่า
คือทุกคนเนี่ยเห็นหน้าพี่ตี๋อ้วนก็ต้องเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ตี๋อ้วนเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบทำกับข้าวอะไรเงี้ยในชีวิตจริงพี่ทำป่ะ
ทำแล้วบางคนสงสัยว่ารายการนี้ทำอาหารไปแล้วให้ดารากินเนี่ยโกหกก็เปล่า
อืม
วันนี้คุณก็พิสูจน์ด้วยตัวเอง
โกหก
ใช่ ไม่มีต้องการอะไรทั้งนั้นรายการนี้เชิญคุณมากินข้าวอย่างเดียวพร้อมยัง
พร้อมครับ
นี่เลยผมตักให้ อร่อยเลยนะคุณผู้ชมถ้าอยากอร่อยแบบนี้เราไม่มีแจกให้นะครับขอโทษเรามีเฉพาะวุ้นเส้นตราหงแจกให้นะครับรีบโทรมานะครับ5สายแรกหลังจบรายการนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแถวๆนี้อยู่ตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งโทรมาแล้วกัน นอกจากนั้นมีบรรจุภัณฑ์พลาสติก EPP มอบให้1กระเช้าครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้1ชุดมีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเล่งหง 2,000 บาทคุณไปทานได้สุขุมวิท62พระราม2ตรงนี้มี2ป้ายครับช่วยเลือกหน่อยป้ายที่1นะครับเป็น
ครับ
EPP ชุดถ้วยขนมใส่วิ้งนะครับป้ายที่2เป็น EPP ฝาและหลอดชุด Sweetie Colors นะครับเลือกดีๆครับคุณเอาเตารีดไปใช้เลยรีดเสื้อถ่ายละครแต่ถ้าเลือกพลาดคุณเอาไม้แขวนเสื้อไปแขวนให้เรียบเองเดือนนึงอ่ะเหมือนเพื่อนคุณอ่ะ1หรือ 2ปั๊มปามรึมเตารีดนะครับโอ้โห
ครับ เอาหนึ่งแล้วกัน ว้าว
โชคดีมากๆเลยถ้าเลือกหมายเลข2นะครับ EPP ก็จะมอบไม้แขวนเสื้อให้คุณนะครับขอบคุณมากครับคุณบิ๊ก
ขอบคุณครับ
วันนี้มาร่วมรายการกับเรา
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย น้ำพริกเผาพันท้าย
วันก่อนนะครับเปิดแฟนเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมีคนดูส่งข้อความบอกว่าถ้าเกิดมาโคราชเนี่ยนะครับอย่าลืมแวะมากินราดหน้าที่เก่าแก่อร่อยเลื่องชื่อรับรองต้องกดไลค์แน่วันนี้ผมมาโคราชครับก็เลยแวะมาเลยนี่ไงเขาให้ข้อมูลมาแล้วปิยะตระกูลราชว้ายไม่ใช่ปิยะราดหน้า
ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกับง่วนสุน
สวัสดีครับพี่ก้อ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
ไม่ว่างรับไหว้ไม่เป็นไรทำไปเลยครับขายดีอย่างนี้นะฮะโอ้โหคนมากินเต็มร้านเลยออเดอร์นี่เพียบเลยเขาติดใจอะไรร้านปิยะราดหน้าสวายลิงที่โคราชเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อติดใจรสชาติน้ำกลมกล่อมแล้วก็ผักเราใหม่สดทุกวัน หมูเราก็ใหม่ทุกวันทะเลเราก็สดทุกวันเส้นเราก็เหนียวนุ่มแต่ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่พริกไทยขาวป่นลงไปถึงจะเพิ่มความรสชาติความอร่อยขึ้นมา
อ๋อ เหรอ แหมพูดนี่เชิญชวนสุดยอดเลย มาโคราชนะครับก็ลองแวะมาพิสูจน์ดูแล้วกันปิยะราดหน้าสวายเลียงอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่สวายเลียงถนนมุขมนตรีแถวสวนภูมิรักษ์ค่ะเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 1 ทุ่มค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ง่วนสุนนะครับพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1มอบให้ทางร้านไว้ใช้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอให้ขายดีที่1สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1